ฝ่ายสงฆ์ เจ้าคุณพระรังสีวชิรคุณเมตตาจุลเจิมเฉลิมเทียนชัย ณ ขณะนี้ท่านประธานฝ่ายฆราวาสประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงอย่างสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนครับ ครับซึ่งขณะนี้ประธาน ในพิธีนะครับได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนนมัสการบูชา เป็นพิธีการสืบต่อไปครับ
จงตั้งใจระลึกถึงพระรัตนตรัยโดยพร้อมกัน ขอวาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าที่พึ่งอื่นของระวังสำรวมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป คนทันกุมพันนาคและเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด บัดนี้ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตรที่พระสัมมาสัมพุทธเป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาจักรวาลยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตรเพื่อกำจัดภัยสาเครื่องพึ่งใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือ เขาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้วไม่หวั่นไหวด้วยพายุ
ครับซึ่งขณะนี้นะประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียน บูชาณฤกษ์บวงสรวงบูชาฤกษ์ แล้วจะเป็นพิธีการโปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นลำดับต่อไปนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ในลำดับนี้ประธานฝ่ายสงฆ์ได้ ประกอบพิธีเจิมเทียนชัยเป็นมหามงคล และจะได้ประกอบพิธีการจุดเทียนชัย
พุทโธสัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลก ยังเอตาสานุภาตวาอันตรายาจนา ตุสัพพโส
ซึ่งขณะนี้ประธานฝ่ายสงฆ์นะครับจะได้ประกอบพิธีการจุดเทียนมหามงคลเทียบเท่าอายุเสกที่ขันสาครเบื้องซ้ายและเบื้องขวา
ทัง ปริตานุภาทารคตุ ติ
ลำดับต่อไป พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพิรัตกิจจากร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทได้เมตตา พระราชน้ำพระพุทธมนต์พร้อมโดย
นังปทา มโนกัมมังปณิทิต ป ทา คิเต
ได้เรียนเชิญประธานฝ่ายฆราวาส ถวายพระไตรพระราชทานพร้อมทั้งเครื่องไทยธรรมพระราชทานครับ คราวนี้ สิบรูปนะครับก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน วิทยาชพานนท์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นายอำเภอวัดสิงห์ท่านประวงศ์กานนท์หลักศรีประธานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทพร้อมทั้งท่านเจ้ากรมสรรพวุธนะครับ ได้เข้าถวาย ครับถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญทุกท่าน มาร่วมยกประเคนถวายพระคุณเจ้าได้เลยครับ
วะหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปิปเมวะสมิจโต สัพเพ ยะถา วิวัชชันตุสัพพะเต ภวัตวันตรายโย สุรายโย สุขี ที วิภูชยาธร พระมหาพันลบโชติโก โส พระมหากิษณพันธ์จันทธรรมโม พระใบดีโก พระใบดีกาน้อยฐานิโย พระใบดี พระอธิการลำพูจิตตวุฒโธ พระอธิการสิทธิชัยจรุวโน กร พระฤาชัยตปคุโน พระธนเมธกัญญวโร พระสนธามวโร พระประเทืองกตสาโร ศรีวชิรคุณนะครับ จะได้ มอบให้กับ อารามสำคัญในจังหวัดชัยนาทอีกทั้งหมดพระมงคลพิชิตชัยนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณนะครับโปรดเกล้าโปรดสุนารักษ์พร้อมด้วยนายสุรเนตรรอดธนงเจ้าหน้าที่เขตพระราชฐานชั้นในสุด พระที่นั่งอภัยสถานนะครับเป็น ผู้อัญเชิญพระไตรเครื่องไทยธรรมสิ่งของพระราชทานในพิธีในวันนี้ครับ